สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครยายหัดสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้องเนาะราคาควายว่ามันขึ้นมันลงหรือว่ามันเป็นแบบใดเวียดนามกับเขาอยู่พี่น้องเห็นอยู่เมื่อกี้นี่พุ่นเต็มคอกอยู่พุ่นเขาซื้อได้เลยได้พี่น้องทั้งพุ่นของเวียดนามส่วนนี่ยายหัดอยู่ทางโซนนั่นควายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิแบ่งกันเป็นโซนอยู่พี่น้องลงทางเขาหุ่นสิเป็นงัวแต่ว่าทางนี้สิเป็นควายเดี๋ยวยายหัดสิไปสอบถามราคาควายให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะของไผเนาะจ้าตัวผู้ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่คะนี่
39ครับ
39 39,000ด้วยพี่น้อง เป็นควายผูพี่น้อง ควายดอน งามๆพอพันธุ์ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ครับต่อได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยจ้าเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่น
ถ่ายวิดีโอกับเว้าแล้วแม่ควายตัวนี้วางสีรถเป็นอย่าง
ให้ว่าจังไดก็
ควายตัวนี้ราคาเท่านี้วะ
บ่คันใส่คำนี้มัน
เดี๋ยวมาถ่ายลูกควายมันลูกงัว
ให้ว่าควาย
ควายบ่
แมนเนี่ยพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้เนาะจ้าเนาะ
ได้ครับ
งามๆสูงเท่าไหร่คะนี่
สูง 130
เพื่อผู้สาวคนนี้
อยู่ประมาณ136 37นี่เนาะสิอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อวัดด้วยสายตาพี่น้องบ่ได้เอาตลับเมตรมาวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆเลยจ้ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
087 ครับ
087
220
220
8742 ครับ
8742ได้มาจากโตค่ะมื้อนี้
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนี่บ่ <laughs> ซื้อได้หอยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยพ่อนครับ
หอยพรสนใจโทรหาหอยพรเด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆเลยจ้ะอนาคตพอพันธุ์เอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้พี่น้องบ่ว่าแต่อนาคตล่ะนี่
เขาดี
งามๆเลยจ้ะ
มันไม่มีราคา
โอ้ยอยากโพส
ควายไม่มีราคาเลยนะรู้ไหม
อยากโพสเปิดเท่าไหร่คะ
คุยกับเพื่อนเนี่ย
เปิดเท่าไหร่คะนี่
30,000
เปิดไว้30,000เท่าไหร่คะ
30,000ทวน
30,000ทวน
มองขายเอา27,000
มองขายเอาอ๋อมันแมนอยู่บ่ละวานน่ะ มองขายเอา27,000ว่าซั่นพี่น้องมองบ่ได้ต่อกันคือ27,000เด้อพี่น้องเด้อ
เฉพาะวันนี้นะโปรโมชั่น
โปรโมชั่นเฉพาะมื้อนี้ว่าซั่น
ส่งระยะ100 ลี้เท่ากับ50 กิโล
โอเคส่งได้ฟรี50 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าบ้านได้ลูกสาวงาม
ตัวผู้พี่น้องตัวผู้
ส่งได้ฟรี60 โล
เพิ่นห้องไว้30,000แต่ว่ามองขายซะแท้นั่น27,000เด้อพี่น้องเด้อ
คุ้ยขาดน้ำเลี้ยงจ้า คุ้ยขาดหญ้าขาดเฟี้ยงจ้า
แม่นบ่คะ เนี่ยพี่น้อง
มันเว้าภาษาคน
สูงประมาณเท่าไหร่คะนี่
สูง140กว่าจ้า
สูง140บวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สูง 140 บวกจ้า
ตาจำเด้ตาจำแก้มจำ
หน้าแต้มแก้มจ้ำว่าสั่นแล้วว่าเนี่ย งามๆเลยพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อเอาเบอร์มา
0834823697
บ่ท่านจดบ่ท่าน
0834823697
เบอร์ ซื้อได้ห้อย
โก้
ซื้อโก้ว่าสั่นพี่น้อง
กับพญโก้เนาะ
บ่
เออเจ้าไปบอกที่ไหนอยู่
สนใจอันโทรติดต่อในห้อยโก้เด้อพี่น้องเด้อ
โก้โคกระแช่
โก้โคกกระแช่ว่าสั่นพี่น้อง นี่แหละงามๆเลยจ้ะได้ว่าจะตก
จ้า ได้มาเอาขายเบิดแล้วเหลือตัวเดียว
ขายไปแล้วเหลือตัวเดียวนี่เนาะ เพิ่นได้มาหลายตัวอยู่พี่น้องแต่ว่าเหลือตัวเดียวนี่ละจ้า สนใจโทรหาหอยโก้ได้เลยเด้อจ้า
จ้ามีผู้สาวว่าจ้า
<laughs>
หมายก็เอาจ้าเป็นงานดีจ้า
แม่นบ่
อยู่เจ้าอย่าโพดคักหลายเมียเขาจะรู้จ้า
<laughs> เอเลยพี่น้องมีแต่เวียดพี่น้องทั้งเวียดด้วยนี่เด้อพี่น้อง
อันนี้พี่น้องทางเวียดอันนี้ยังไม่ได้เมียคนไทยใช่ไหมนี่ดูหน่อยนี่พอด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 นี่ <laughs> อันนี้หัวหน้าใหญ่อันนี้หัวหน้าใหญ่
<laughs> พี่น้องทั้งเวียดพี่น้อง
เอ้ยนี่
เนี่ย
เฮ้ย มาออก YouTube ด้วยแต่เฮ้ย
ลูกไปแล้วเว้ยอะไรเนาะนี่เนาะเสร็จแล้ว
ยังไงแม่ออง
ก็ข้อยว่าไคขึ้นกว่าเก่า
ไข้ขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่ไข้ขึ้นกว่าช่วงที่เจ้าหยุดไปนั่นเนาะ
แม่น
เออนี่พี่น้อง นายหอยเพิ่นการันตีเด้อราคาขยับแล้วพี่น้อง
ขยับขึ้นกว่าเก่าอยู่
ราคาขยับแล้ว
เบิ่งแม่ลูกหั้นนะแต่เก่าเราเอามาถูกอันนี้ก็ยังเป็นหลักซาวอยู่นะก็ว่าสิไคขึ้นกว่าเก่าอยู่นะก็บ่ถึงกับว่าดีปานใดแต่ก็
เนาะ อ๋อแม่ลูกน่ะก็ได้ แต่ก็ขยับขึ้นนิดหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
พี่เวียดจองเบิดละตัวนี่แหม
เอาเบิดแล้ว
โอ้ยแสดงว่าสู้กันแต่เด็กแม่นบ่
ว่าแต่ลงรถ ว่าแต่ลงรถคือเขาเจ้า
เวียดเอาเบิดแล้วพี่น้อง
อืม
นี่แต่ของเวียด เออไป เวียดเอาเบิดแล้วพี่น้องควาย ตีกาไว้แล้วพี่น้องนี่ดิ เหลือแต่ตัวบ่ค่อยงามนี่แหละพี่น้อง
แกไปคู่มือคู่งัด หลายของล่างมาก
เวียดนามคุยกันพี่น้อง เฮาบ่ฮู้จักภาษาเขาเด้ แต่เฮาคุยกันเขาฮู้จักเสย
ฮอดหมื่นบ่นี่สองตัวนี่
สองตัวนี่ฮอดหมื่นบ่จ้า
สองตัว 20,000
สองตัว 20,000 ถืกตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นว่าซั่นพี่น้อง
ตัวละหมื่น
เกือบ 30,000 แล้ว ผู้หนึ่งว่าเกือบ 30,000 แล้วว่าซั่น
แต่ละหมอน่ะว่าได้ตัวเดียวว่าซั่น
ผู้ใด
หมอหนึ่งน่ะ
บ่
มาซื้อไกลๆ ได้ตัวเดียว
ตอนนี้เด้
อันมานำกันนี่บ่
มานำทีมนี่แหละ แต่ว่าได้ตัวเดียว
ทางได้ตัวเดียว
ใส่บุญนี่หมอน่ะ
พูดนั่งตูดปูดอยู่พุ่น
เอามาได้จักตัว โอ้ย ตัวเดียว
พูดนั่งอยู่
หยังว่าซั่น มาไกลไปมาซื้อว่ามันแพงว่าขาดทุนว่าซั่น เอาไปขายอยู่บ้านขาดทุนว่าซั่น